ชุดผมสวยลินเซ่นะคะ ช่วยอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะคะ ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าชุดผมสวยลินเซ่ตัวนี้นะคะ จะมี สาม อย่าง ก็คือเป็นโปรโมชั่นซื้อ หนึ่ง แถม สอง ก็คือซื้อแชมพูนะคะ หนึ่ง ขวด ขวดละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ จากราคาปกติขวดละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ ลดเหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อแชมพู หนึ่ง ขวดนะคะ ก็รับฟรีไปเลยค่ะ ทรีทเมนต์และ hair serum แล้วก็ชุดนี้นะคะช่วยอะไรบ้างเนาะ ก็คือช่วยหนึ่งเร่งผมยาว สอง บำรุงรากผม ลดผมร่วง ปลูกผม เอ่อ พวกสามพวกแบบปลูกผม พวกที่แบบผมบาง เออ หัวล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ที่ไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลย ที่เป็นคนชอบลองมาตลอดกับเกี่ยวกับผม แล้วก็ทำผมเรื่อยๆ เห็นไหมคะ จากการทำสีผมพัง จากการทำสีเนาะ ก็มาลองใช้ชุดนี้ ผมบาง ผมบางก็อย่างที่เห็นคือเขาเห็นไหม รากผม ผมชี้เชีย เออ เนี่ย เกิดจากที่แบบว่า คือลูกผมเขาดกดำขึ้น แล้ว แล้วยาวไวมาก แล้วแบบขึ้นเยอะมาก ตรงแบบลายผมตรงแถวเนี้ยค่ะ เห็นกันชัดๆเลยว่าแบบ โอ้โห ดกมากจริงๆ คือยอมรับว่าชุดนี้สุดยอดจริง แล้วเซรั่มหอม <laughs> เออ ใช่แล้ว แล้วเป็นคนที่ชอบหมักไง หมักทั้งเซรั่ม หมักทั้ง เอ่อ ทรีทเมนต์เขา แล้วเห็นผลจริงๆนะคะ จากที่แบบ คือนิ่มอ่ะ คือผล ผลที่เราได้คือสัมผัสได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องสวยตรงเหมือนนางแบบนะ นางแบบเขาอาจจะแบบผมสุขภาพดีจริงๆ ของเราคือผมมันค่อนข้างจะพังอ่ะ อืม เนี่ยจากที่ได้ก็คือแบบเนี่ยค่ะ ได้ตรงตรงได้เท่านี้ <laughs> แต่คือแรกๆ ตอนใช้แรกๆใช่ไหมคะ ก็จะมีการชี้ฟูเห็นไหม ชี้ฟูตามธรรมชาติ แต่คือพอจับดูอ่ะ นุ่ม สลวย สะบัด เนี่ย เข้าทรงค่ะ เห็นไหม อยู่ทรง ไม่โดด ไม่ดีดอ่ะ ก่อนหน้านี้มันจะดีด ก็การันตีเลยนะคะ ว่าใช้ดีจริงๆ เห็นไหม ผมนุ่มสวยชอบมากค่ะ ชุดนี้นะคะ ฝากด้วยนะคะ แค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ